เพื่อนเพื่อนจัดแถวหน่อย สวัสดีค่ะนักเรียน นั่งเรียบร้อยค่ะ อ่ะ คาบนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเรื่องหน้าที่พลเมือง ทีนี้คุณครูขอถามก่อนว่า แล้วหน้าที่พลเมืองเนี่ย คืออะไร ใครรู้บ้าง
ผมคิดว่าการเป็นพลเมืองที่ดี คือการเป็นคนดีของสังคมครับ
หยกหยกประธานปีนี้เธอเลือกใครเหรอ
เราก็ไม่รู้อ่ะ คุณครูคะ หนูไม่เลือกได้ไหมคะ หนูไม่ชอบสักคนเลยค่ะ
ประธานปีนี้เธอจะเลือกใครเหรอ
แล้วหยกล่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเลือกใครอ่ะ เราไปช่วยแม่กันดีไหม
ดีสอง